ลูกสวยมาก ไปลูกไป หัวโล้นโครงสร้างดี อันนี้ลูกเขา ละ นี่ ลูกสวยมาก ยังลูก นะฮะ น่าจะหัวโล้นธรรมชาตินะ ลูกน่าจะหัวโล้นธรรมชาตินะครับ คาดว่า จับดูเรือมันยังเล็กอยู่ไหมลูก แต่สวยมากนะนาสีนี่ถอดบดเข้มเน่ สีบดเข้มเน่ ไปลูกไปไปลูก ไปลูกไปลูก ลงไปลูกไปไปไปเออ เดี๋ยว พื้นที่มัน อันนั้นนะครับมันเอียงมันเลยดูไป มันเลยดู ไอ้นั่น เมียค่อนข้างผอมนิดนึงนะครับลูกที่ ลูกแรก ลูกแรกว่าสาวลูกแรก กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่สูงนะครับสูง สูง กระดูกใหญ่สูง เม็ดสีแดงเข้มนะครับเม็ดสีแดงเข้ม บดเข้มเลยแหละ นี่ลูกเขา นี่ลูกหนาเลย น้ำนมแม่ น้ำนมแม่ดีนะนะครับน้ำนมแม่ดี <laughs> ตีมังราคาแล้ว <laughs> เอ้ย สวยลูกสวยนะ ลูกสวยมาก เฮ้ย เอ้ย เฉพาะลูกมันสวยเลย ลูกโตขึ้นนี่หลายบาทแน่ หางขาดหรอวะ เฮ้สวยจำม่ำเลย คนหางกำลังยาวดูกัน แม่หูบดเข้มเลย แม่หูบดเข้ม นี่น้ำนม ไม่มีตำหนิอะไรนะครับกระดูกใหญ่มาก นะครับ แม่เอาไปดูอาหารนี่อ้วนแน่ครับ เพราะว่ามันให้ลูกสวยนะครับ นะครับ ลูกสวยนะครับ ลูกสวย เดี๋ยวขอดูหางนิด อืม ปลายหาง ปลายหางไม่เป็นไร เหมือนโดน ลวดหนามนิดนึง สวย แม่ลูกสวย เนี่ยครับ